ครับตอนนี้อยู่ในเกม Gangstar vegas วันนี้ผมจะมาบอกว่าชุดนี้มีจุดบั๊กอยู่จุดหนึ่ง ที่คุณจะต้องชอบแน่นอน นั่นก็คือตกตึกหรือตกจากฮอไม่ตายนะครับผม โดยไม่ต้องกางร่มด้วย คุณขับคุณบินมามงมงมาเลยก็ได้ บินมาจากท้องฟ้า บินมาจากไหนก็ได้ คุณไม่ตายนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูกันเลย ไม่นานครับ คลิปนี้ไม่นาน ก็ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบให้ดูกันแล้วนะครับผม ไปแล้วพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับผม เห็นไหมครับอ่าไม่ตายครับผมเป็นไง นี่เลยครับ ชุดนี้เป็นจุดบั๊กหรือไม่ก็อาจจะเป็นข้อดีหรือผู้สร้างเกมนี้เขาได้ใส่ความสามารถของชุดนี้ลงไป ต่อไปก็จะไปโดดลงจากฮอลงมานะครับผม ฮอหรือเครื่องบินนี่แหละครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เจอเครื่องบินแล้วลำหนึ่ง ก็ไม่มีฮอแล้วครับผม ก็ขออภัยด้วย เลยต้องใช้เครื่องบินเจ็ต เจ็ตส่วนตัวนะครับผม ก็จะบินขึ้นไปที่สูงที่สุด แล้วโดดลงมาจากเครื่องบินลำนี้ลงพื้น ก็ตอนนี้ก็สุดเพดานการบินแล้ว ก็คือสุดแมปนั่นแหละครับผม จะทำการโดดแล้วครับผม โดดแล้วนะ นี่โดดแล้ว ดูนะครับผม โดดสูงมาก โดดสูงไหมอ่าดูดูดีๆนะครับผม มันไม่ตายนะครับ นั่นเป็นไงล่ะ เชื่อผมไหมล่ะน่าลองไปทำกันดูนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ฝากกดติดตามด้วย กดไลค์คลิปผมทุกคลิปเลยที่อยู่ในช่องของผมนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการแสวงหาเรื่องแปลก อะไรที่คุณไม่เคยรู้ต่างๆนะครับผม ก็อย่างสุดท้าย ฝากเข้าแก๊งผมด้วยนะ เข้าแก๊งด้วย ตูม <laughs> ตายเลย